เลี้ยวขวานะคะ
สำหรับในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็จะ ตามไปดูนะพี่หนูนา แม่บ้านนะจะไปไหนนะ <laughs> จะพาเราไปดูอะไรนะพอดี ติดตามนะสองแอดนะพอดีมาทันพอดีนะเดี๋ยวจะไปตามไปดูนะฮะ ที่ไปในซอยนี้ด้วยนะฮะ เราเคยขับรถไปกับนุกกี้นะซอยนี้นะโอ้โหมีบ้านหลายหลังอยู่นะครับ แต่ก็จะอยู่แบบ ห่างๆกันนะ ส่วนใหญ่จะบ้านสวนกัน ก็ตามสองแอดมาแล้วกันว่าเราจะไปที่ไหนกันนะ ในคลิปนี้นะ ทางก็ค่อนข้าง เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ หลังจากที่ ฝนตกลงมาเมื่อวานนะครับ จะสังเกตว่ายังมีน้ำขังอยู่นะครับ ตรงแถวๆนี้นะครับ แต่ทางที่เราเข้ามาถึงบ้านพี่นานี้แห้งแล้วนะครับ แต่หลังจาก ออกไปด้านขวาเนี่ยยังมีเป็นบ่ออยู่นะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับ เนื่องจากรถ เก๋งคันเล็กก็พื้นก็จะต่ำนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้ครูดกันกับ ผิวดินนะฮะ พี่หนูนาแวะถาม ทางหรือเปล่า โอ้โห หลุมใหญ่มากเลย ล้อรถพี่นาลงไปเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวเราเบี่ยง ลุยกันต่อนะครับ ไปกันต่อ โอ้ มาเจออะไรครับ คุณผู้ชมครับ เหมือนเป็นสันคลองนะครับ เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ทางเข้ามาก็ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนิดนึงนะ เนื่องจาก เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มารอดูนะครับ เบื้องหน้าของเราอ่ะ ตอนนี้เราก็เหมือนกำลังขึ้นทางชันนะครับ มีพี่ๆ FC นะครับทางบ้านนะผมไม่เคยเข้ามาตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างนอกนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าห้วยหวนไหม
น่าจะอยู่ในน่าจะใช่ห้วยหวดนั่นแหละห้วยหวด
ใช่ใช่เนาะ เราถามสั้น
เดี๋ยวถามพี่สั้นดู
ห้วยขนาดใหญ่
ครับ ข้างนอกก็มีอ่างเก็บน้ำห้วยหวดข้างบนนู่นนะเป็นห้วยใหญ่ ตรงนี้ไม่เคยเข้ามานะ
สวัสดีพี่ทุกคนนะคะอยู่กันที่รายการแอดอดิศร สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาใกล้จะบ่าย 3วันนี้เราก็มีเวลากันครึ่งวัน ก็เลยแวะมาที่ห้วยหวด
ตอนนี้เรากำลังไต่สันเขื่อนนะ น่าจะเป็นเขื่อน
สวัสดีทั้ง5ท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เครื่องร้อน ขึ้นครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปแล้วกันนะครับคลิปนี้
สวัสดีทั้ง9ท่านนะคะ
ทางค่อนข้างเละนะครับ
โอ้โหตอนนี้เราอยู่แบบเหมือนเราอยู่บนเขื่อนเลยเนาะอยู่แบบสูงมากนะคะถ้ามองลงไปด้านล่างนะคือจะเป็น ทุ่งนานะแล้วก็มีวัวด้วยนะคือมันสูงมากเหมือนเราอยู่บนเขื่อนก็เขื่อนจริงแหละ อยู่บนเขื่อนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะอยู่บนเขื่อนเห็นวัวกำลังกินหญ้า ไอ้ยะไอ้ยะ สวัสดีพี่นพพลด้วยนะคะ
ไปดูบรรยากาศ ริม เขาเรียกอะไรนะตีนเขาเนาะ พี่สั้นบอก ตีนเขาเลยนะครับ
เราก็จะค่อยๆขับไปนะคะ
เนื่องจากว่าท้องรถเราครูดนะฮะ
ใช่ โอ้โห จังหวะนี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะน่าจะกำลังผ่านการโฆษณาเข้ามาอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กิจกรรม adventure นะฮะพาออกนอกสถานที่นะมาชม <laughs> บรรยากาศริมภูเขานะครับ ริมเขื่อนนะฮะห้วยหวดนะ อ่างห้วยหวด ดูมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมาเขาต้องใช้ความแรงนะครับเมื่อกี้ บินขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเป็นทางชันนะฮะ ขึ้นเขาลงห้วยไปเหนือล่องใต้ กับสองแอดนะฮะอดิศรแฟมิลี่กับนุกกี้แฟมิลี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปบรรยากาศนะครับพามา adventure นะครับ ส่วนด้านหน้าของเราจะเป็นอะไรนั้นนะฮะ ต้องมา ติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ